ค่ะ
คุณออม3ล้าน4ค่ะ
3ล้าน5ค่ะ
คุณปานา3ล้าน5ค่ะ
ได้ค่ะ สู้ไม่ถอย3ล้าน6 3ล้าน7ค่ะ3ล้าน8 3ล้าน9ค่ะ
รำคาญจังเลย แค่เศษเงินยังจะต้องทะเลาะกันอีก5 ล้านค่ะ
5 ล้าน เอาละค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5 ล้านแล้วนะคะ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ ออยจะนับแล้วนะคะ5ล้าน5 5ล้าน4 5ล้าน3 5ล้าน2 5ล้าน1ค่ะ และรูปนี้เป็นรูปสุดท้ายของงานแล้วนะคะ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้ ออยขอประกาศว่ารูปนี้เป็นของ
10 ล้านครับ ภาพนี้ผมให้ราคา 10 ล้าน
ว้าว 10 million.
10 ล้าน
Will you beat him?
Piss off.
Mr. Roger, I'm sorry.
ลุง ลุงทำให้หนูตกงานนะ
ประมูลกันได้ยังไงเนี่ย10 ล้าน บ้าไปแล้ว
ดีใจด้วยนะคะคุณลุง ภาพนี้สวยมากๆ